สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีมีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อทั่วๆไปเช่นเงินงานสุขภาพความรักหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้างจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะหรือว่ามีสิ่งที่ต้องแบบระมัดระวังหรือสิ่งสิ่งที่ต้องเตือนนะคะในเดือนนี้อ่ะโอเคต้องขออภัยราศีมีนนะคะที่นีน่าทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าที่ให้ไม่ทันนะคะ เอ่อด้วยความที่ติดภารกิจในเรื่องของการดูดวงค่อนข้างยาวมากๆนะคะก็เลยเดือนนี้มันจะเข้าเมษายนแล้วคือเอ่อขอรีบเป็นทำเขาเรียกอะไรนะขอรีบทำคลิปรายเดือนให้ก่อนแล้วกันนะคะส่วนคลิปเจ้าที่เดี๋ยวจะออกให้นะคะจะออกให้ในภายหลังนะคะอ่ะโอเคขอแนะนำตัวเองนะคะถ้าใครจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ nina tarot online dot com ได้เลยนะคะหรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะแบบส่วนตัวคือ แอด ninatarot มาได้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ขอดูไพ่ Oracle นะคะประจำเดือนเมษายนนะคะของชาวราศีมีนบอกว่า เอ่อ ก้าวแรกของคุณ อืม first step ก้าวแรกของคุณ คือบางท่านนะคะราศีมีนอาจจะมีข่าว การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะหมายถึงเรื่องเงินก็ได้ข่าวดีแต่ในที่นี้ท่านบอกว่าทุกอย่างมันคือก้าวแรกของคุณ เหมือนกับว่าคุณจะต้องได้เริ่มอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะคะเดือนเมษายนนะคะมาดูที่ราศีกันเนาะกันก่อนเนาะราศีที่จะมีบทบาทกับชีวิตของคุณนะคะจะเป็น ราศีพิจิกนะคะพิจิกกุมแล้วก็เดี๋ยวนะนี่น่าขอหยิบอีกหนึ่งใบ พิจิกกุม แล้วก็มังกร นะคะ พิจิกกุมมังกร สามราศีนี้นะคะที่จะมีบทบาทกับชีวิตของคุณเลขที่ถูกโฉลกจะเป็นเลขเจ็ด หนึ่งแล้วก็สี่นะคะ อ่ะเรามาดู ไพ่คำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ท่านบอกว่า ความล้ำค่าอยู่ทุกๆย่างก้าวในชีวิตของคุณและสิ่งที่คุณกำลังจะเจอในตอนนี้มันคือก้าวแรกของคุณนะคะมันมีค่าสำหรับคุณมากๆการสร้างแผนระยะยาวให้กับอนาคตของตัวเอง อืมเกี่ยวข้องมากเลยเพราะว่า ใบแรกก็บอกแล้วว่ามันคือก้าวแรกและเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับคุณคุณกำลังสร้างวางคุณกำลังสร้างแผนอนาคตให้กับตัวเองอยู่ใช่ไหมนะคะ ให้หัวใจของคุณนะคะเข้มแข็งไม่กับหวั่นไม่หวั่นไหวกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นนะ จะทำอะไรคือลงมือทำโดยที่ไม่ต้องหวั่นไหวนะคะ และอีกอย่างก็คือว่า ความล้มเหลวของคุณนะคะจะทำให้คุณอะเข้มแข็งได้มากขึ้นพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะคะนี่คือคำแนะนำในการใช้ชีวิตของคุณในเดือนนี้นะคะอ่ะจบไปทีนี้เรามาดูที่ไพ่ทาโร่กันบ้าง อ่าขอสิบใบ นะคะ ใบแรกนะคะ The World นะคะ The World อืม แปดเหรียญนะคะ The Magician นะคะ สามเหรียญ สวยมากนะ ก้าวแรกของคุณเนี่ย อืม เด็กถือถ้วยนะคะ The High Priestess นะคะ อ่า ห้าถ้วย สิบไม้เท้านะคะ สิบ เอ่อ เก้าดาบ อืม เก้าดาบ แล้วก็เจ็ดถ้วย เอาภาพโดยรวมก่อนนะ ก็คือมองว่าเดือนเนี้ยเมษาเป็นเดือนที่คุณ คือน่ารู้สึกว่าคุณมีความสุขมากขึ้น อะไรที่เคยเป็นอดีตในชีวิตของคุณทำให้คุณเจ็บปวดนะ ตอนนี้นีน่ารู้สึกว่ามันทุกอย่างมันกำลังจะลบล้างด้วยบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งที่คุณเคยคิดเอาไว้ สิ่งที่คุณเคยจินตนาการ เคยเพ้อฝัน หรือมันเป็นแค่เรื่องความฝันของคุณ ณ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะได้ลงมือทำ ได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็จะเกิดขึ้นจริงด้วยเช่นกัน จริงๆนะนีน่ามองว่าราศีมีนบางท่านเป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ แล้วก็ดวงของคุณสามารถเป็น เป็นอะไรนะ เป็นหมอดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางศาสตร์ไหนก็ตาม เช่นอาจจะเป็นไพ่ยิปซี โหราศาสตร์ ตัวเลข หรืออะไรก็ตาม นะคะ คือคุณ สามารถเอาสัมผัสของคุณเนี่ยไปช่วยเหลือให้กับเพื่อนมนุษย์ได้อีกหลายๆคน นะคะ ได้อีกหลายๆคน อ่ะ โอเค บางท่านนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่า อ่า อย่างเช่น ไปคุยงาน ดีลงานในต่างประเทศนะคะ เอ่อ หรือว่าบางทีไปทำงานก็ได้นะคะ ไม่ใช่แค่การไปดีลงานเฉยๆ อาจจะไปถึงไปทำงานที่นั่นแบบถาวรก็ได้ หรือว่าอาจจะไปเที่ยวก็ได้ เหมือนมีแผนในเรื่องของการเดินทางนะคะ อ่ะ แล้วก็มาดูเรื่องของ เอ่อ บริวารกันบ้าง บริวารในที่นี้นะคะ อาจจะหมายถึงลูกๆก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงญาติพี่น้องก็ได้ หรืออาจจะเป็น เอ่อ เพื่อนที่ทำงานด้วยกันกับเรา เพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ บริวารถ้าถามถึงว่ามีคนที่เราพอจะพึ่งพาอาศัยได้ไหม มีคนที่เราพึ่งพาอาศัยได้นะคะ ในเดือนนี้ อ่ะ ขอดูซิว่าบริวาร มีคนที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมนะคะ อืม บริวารคนที่จะนำปัญหามาให้ หรือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ คุณจะต้องระวังถ้าคุณมีเพื่อนในกลุ่ม หรือมีลูกหลาน อ่า หรืออาจจะเป็นน้องๆ หรืออะไรก็ตาม พี่ๆน้องๆ คนที่คุณรู้จัก คนคนนี้เป็น เพศสอง อ่า เป็นเพศสอง เพศที่สองนะคะ เช่น เกย์กระเทย อย่างเงี้ยค่ะ อ่า อันนี้ให้ระวัง เกย์กระเทยทอมดี้ คือได้หมดเลยนะ ให้ระวังเขาในเรื่องอะไรบ้าง เขาจะนำปัญหาอะไรบางอย่างมาปรึกษาคุณ หาทางออกกับคุณ เออ ขอคำปรึกษาจากคุณ บางครั้งอาจจะนำเอาพลังงานที่ไม่ดีอะค่ะ พลังงานด้านลบมาให้กับคุณก็ได้นะคะ คุณจะต้องระวังพลังงานด้านลบจากเขาด้วยนะคะ แล้วก็คนนี้คือ คนนี้คนนี้เนี่ย คนที่นีน่าเห็นเนี่ย เป็นเพศสองเนี่ย หนึ่งเขามีพลังงานด้านลบ เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เหมือนคนดวงตกอะ เอาง่ายๆเหมือนคนดวงตก แล้วก็มาปรึกษาขอคำแนะนำจากคุณ การที่คุณมีเซนส์มีสัมผัสแล้วคุณไปช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำกับเขา บางครั้งสิ่งพวกนี้ค่ะ สิ่งลี้ลับที่คุณ ที่คุณสัมผัสหรืออะไรพวกนี้ค่ะ บางทีมันเข้าตัวคุณได้ง่ายอะค่ะ อันนี้คือน่าอยากให้อยากให้ระวัง เพราะว่าบางบางครั้งคุณเองอาจจะด้วยความหวังดีเนาะเอ่อช่วยช่วยบอกเขาให้ทำแบบนู้นทำแบบนี้แนะนำ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่มันตามมาคือมันเหมือนเอาพลังงานของเขาอะค่ะ มาใส่ที่ตัวเราครึ่งหนึ่งไปด้วย อันนี้คือน่าอยากจะอยากจะเตือนเรามันระวังด้วยนะคะ เขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรคุณหรอกนะ แต่เขาแต่เขาแค่เอาพลังงานข้างนอกค่ะ มากระทบที่ดวงของคุณเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะหลีกเลี่ยงได้คือก็หลีกเลี่ยงไปนะคะ อืม อ่ะโอเค อ่ะมีอะไรอีก อันนี้คือเรื่องของบริวาร เอาเรื่องของ ลูกบ้าง สมมติว่าถ้า เอ่อมีมีลูกอยู่สามคน กรณีที่ใครบ้านไหนมีลูกอยู่สามคนนะคะ ลูกคนโตเป็นยังไงบ้างนะคะ พึ่งพาอาศัยได้นะคะ พึ่งพาอาศัยได้ ถ้าเป็นสุขภาพของเขาในช่วงนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง สุขภาพของเขานะ อืม อ่า แนวโน้มสุขภาพของเขาก็คือ โรคหลอดเลือดสมองเหรอ ทำไมดู ดูน่ากลัวจังเลย โรคภูมิแพ้ โรคอ้วน ไขมันในเส้นเลือดอะไรพวกนี้ค่ะ คือเขาอะดวงดี แต่สุขภาพของเขาอะดูแย่ไม่ค่อยดีนะคะ ลูกคนโต คนที่สองเนี่ยตอนนี้กำลังมีปัญหาหนักอกหนักใจ กับการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ณตอนนี้นะคะ อืม ถ้าสุขภาพของเขานะคะ มันจะเป็นโรคอะไรที่เกี่ยวกับตุ่ม ที่มันจะขึ้นตามตัวตามร่างกายค่ะ เป็นตุ่มเป็นเม็ดอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะแบบเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่มีสาเหตุก็ได้เช่นกัน เกี่ยวกับลำไส้ด้วยนะ เกี่ยวกับลำไส้นะคะ ลูกคนที่สอง คนที่สามนะคะ คนที่สามดวงเขาตอนนี้คือเครียดมากในเรื่องของการทำงานนะ แบกรับภาระปัญหาเรื่องของการทำงานเอาไว้อยู่นะคะ หรืออาจจะหมายถึงแบกภาระเรื่องของการเรียนเอาไว้อยู่ สุขภาพที่ต้องระวังก็คือเกี่ยวเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะ ไข้หวัดใหญ่หรือว่า สภาวะการนอนหลับแบบผิดปกติ อันนี้คือนีน่าไม่รู้ว่ามันมันเป็นโรคอะไรนะ แต่ว่าครูบอกแบบนั้นน่ะ อืม คุณครูบอกแบบนั้น กระเพาะอาหารนะคะ ให้ระวัง อ่ะ โอเค ถ้าเป็นสุขภาพของตัวคุณนะคะ การนอนไม่ค่อยหลับไมเกรนสายตา อันนี้ก็คือให้ระวัง อันนี้คือตัวของคุณ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของนิ้วมือฝ่ามือ นิ้วเท้า ข้อเท้าฝ่าเท้านะคะ แล้วก็กระดูกสันหลัง แล้วก็มีการเจ็บฟันหรือปวดฟัน หรืออาจจะมีเลือดตามไรฟันอะไรประมาณนี้ค่ะ สุขภาพที่ร้ายแรง อืม เป็นตุ่มใสๆอะตามตัว แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้ด้วยนะ อาหารเป็นพิษนะคะ มีอาหารเป็นพิษนะบางท่าน แล้วก็บางท่านเป็นตาแดงด้วยอะ เออ นะคะ อืม อ่ะ โอเค อันนี้คือของมีนนะคะ ส่วนสุขภาพของคู่ชีวิตของคุณ อ่ะ อาจจะหมายถึงสามีภรรยาของคุณก็ได้นะคะ คือนีน่ามองว่าคู่ชีวิตของคุณเนี่ยเขาทำงานหนักมากเลยนะ แล้วก็ทำงานเรียกได้ว่าแบบหามรุ่งหามค่ำบางทีทำงานหนักมากกว่าวันละสิบชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะ ทำงานเก่งหาเงินเก่งแล้วก็ขยันด้วย มีเรื่องให้เครียดๆอยู่นะ สุขภาพ สุขภาพเยอะนะ อืม อาการร้อนใน ความคิดดูสับสนมากกับในช่วงนี้ อืม สุขภาพของเขาเนี่ย ให้ระวังมะเร็ง มะเร็งตับ มะเร็งตับ เพราะว่าบางท่านอะ เอ่อ กิน กินเหล้า กิน เขาเรียกว่ากินเหล้ากินเบียร์ ดื่มสุราอะไรพวกนี้ค่ะ สุ ดูดบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะ มะเร็งตับนะ ให้ระวัง ข้อเสื่อม ข้อเสื่อมอาจจะเป็นข้อแขนข้อขาอะไรพวกเนี้ย ที่มันเป็นข้ออะค่ะ เป็นข้อเสื่อม แล้วก็อาหารเป็นพิษ อาหารเป็นพิษ แล้วก็กระดูกพรุนอะไรพวกเนี้ยค่ะ เอ่อ อันนี้คืออยากให้ระวังแนวโน้มเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นอะไรหนึ่งใน ในสี่นี่แหละนะคะ อ่ะ โอเค หรือ อ่า เป็น คือไม่อยากจะบอกว่าเป็นทุกเรื่อง เป็นทุกโรค แต่ว่าให้ ให้ระมัดระวังแล้วกัน คือมันเป็นแค่แนวโน้มนะคะ นีน่าก็พูดไปตามที่ครูท่านสื่อสารมาเนาะ อ่ะ โอเค สุขภาพของคุณแล้วก็ เอ่อ คนในครอบครัวของคุณไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเรื่องอะไรอีกอะ การเงินนะ อ่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินและการงานนะคะ ในช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ เงินและงานนะคะ อืม ทั้งเงินและงาน เอ่อ คือน่ารู้สึกว่าการเงินของคุณน่ะมันจะออกเยอะมาก เพราะว่ารายได้น่ะมันน้อย แต่รายจ่ายมันเยอะ อย่างเช่น รายได้ของบางท่านอาจจะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่ได้ แต่ว่ารายจ่ายของคุณน่ะมันเยอะเท่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะค่ะ มันออกเยอะมาก บางทีคุณอาจจะต้องดึงเงินเก่าที่มีเก็บอยู่ในบัญชีค่ะ ออกมาใช้ไปหมุนใช้ก่อน แต่ถ้าถามถึงว่าช่วงต้นเดือนมีใครที่คอยช่วย support คุณไหมเรื่องของการเงิน จะมีคนมา support คุณในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงต้นเดือน อ่า คนคนเนี้ยอาจจะเป็น เอ่อ นี่น่าเห็นเป็น เดี๋ยวนะ เห็นเป็นมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง แล้วก็มีผู้หญิง แล้วผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสัก ห้าสิบ อัพขึ้นไป คนนี้จะเข้ามาช่วยคุณ support คุณในเรื่องของการเงินนะคะ หรือถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนอยู่อะไรตอนนี้นะคะ นั่นหมายความว่า อืม ต้นเดือนเนี่ย คุณจะมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวเงินที่คุณเอาไปลงทุนเอาไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่วงต้นเดือนคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินเพราะเรื่องของการซ่อมรถนะคะ อ่า หรืออาจจะหมายถึงแบบรถอาจจะไม่ได้พังไม่ได้เสีย แต่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรถอะไรประมาณนี้แหละนะคะ หรือประกันรถอะไรอย่างนี้ก็ได้ พรบอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่า นะคะ อ่ะ กลางเดือนเป็นยังไงบ้าง กลางเดือนเนี่ย งานดีเงินดี งานเข้าเยอะเงินก็เข้าเยอะด้วยนะ แต่เงินจะออกเยอะไปก็เพราะตัวเอง ไม่ได้ออกไปเยอะเพราะบริวารหรือคนรอบข้าง แต่จะหมดไปเพราะตัวคุณในช่วงประมาณกลางเดือนนะคะ หมดไปกับเรื่องอะไรบ้าง น่าจะเป็นคน เอ่อ ใจบุญอะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น พอเวลามีใครมาเดือดร้อนอะ เรื่องเงินคุณก็จะแบบคอยช่วย หรืออาจจะหมายถึงเป็นการบริจาคให้ทานก็ได้นะคะ หรืออีกในมุมหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่คุณอยากจะต่อ เขาเรียกว่านะ ขยับขยายต่อเติมธุรกิจของตัวเอง ก็คือจะเอาเงินไปลงทุนนั่นเองนะคะ อันนี้จะหมดไปเพราะเรื่องสำคัญสำคัญทั้งนั้นแหละนะคะ อ่ะ ช่วงสิ้นเดือนมาเป็นยังไงบ้าง สิ้นเดือนงานและเงินก็ดีนะคะ อืม เช่น อาจจะได้งานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ ได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตจากการทำงาน หรือว่างานที่คุณไปดีลเอาไว้กับหน่วยงานหนึ่งองค์กรหนึ่ง แล้วปรากฏว่าคุณได้งานชิ้นนั้นๆทำนะคะ แล้วก็รายได้ดีด้วยการเงินดีมากนะคะ ถ้าถามหาถึงคนจะช่วย support คุณในเรื่องของงานและเงินในช่วงสิ้นเดือนมีไหม มี จะเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่อายุประมาณ สี่สิบห้า ขึ้นไป ห้าสิบ ขึ้นไปอะค่ะ เป็นคนเก่ง แต่คนคนนี้จะคือจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างใจร้อนวู่วามนิดนึง แต่เขาจะเข้ามาช่วย support หรือว่าให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคุณในเรื่องของการทำงานนะคะ อ่า แต่ถ้าจะ support เรื่องเงินเนี่ย นีน่ามองว่าเขาไม่ได้มา support คุณเรื่องเงินนะ แต่เขาจะมาให้คำแนะนำเรื่องของการ เอ่อ ทำงานซะมากกว่านะคะ อืม คุณถ้าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของอะไรนะ เกี่ยวกับเรื่องของลูกค้านะคะ ลูกค้าทั้งรายเก่ารายใหม่นั่นเองนะคะ อ่ะ เงินกับงานไปแล้วนะคะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักนะ เอ่อ คนโสด เอาโสดก่อนนะ โสดจะได้สละโสดไหม อืม โสดจะได้สละโสดไหม อืม ยังไม่สละโสดนะ ยังไม่ได้สละโสด ยัง คือเรียกว่านะ เหมือนคุณนิ่งกับความรักมาก ดูเฉยๆ ดูไม่ได้กระตือรือร้น ไม่ได้มีความพยายามที่จะรักใครเลยใน ในช่วงนี้นะคะ แต่มันมีคนมาเข้ามาหาคุณนะเรื่อยๆนะคะ น่าจะเป็นคนธาตุไฟด้วยนะ เข้ามาจีบคุณนะคะ แล้วก็เอ่อ มองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนเก่งในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็มีรสนิยม เป็นคนผิวสีออกโทน ผิวคล้ำดำแดง คนเนี้ย แต่ดูคุณไม่ได้กระตือรือร้น ไม่ได้มีความพร้อมว่าจะต้องแบบ จะต้องอะไรอะ จะต้อง take action ถึงหาเขาอะไรประมาณเนี้ย เหมือนคุณยังเฉยๆอะไรประมาณเนี้ย ก็หมายความว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครหรือมีใครนั่นเองนะคะ อืม อ่ะ อันนี้คือคนโสดนะคะ ยังไม่อยากถูกใจกับใครอ่ะ เออ นะ โอเค อ่ะ ต่อไปเป็นคนที่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ นี่น่าจะไปแบบเร็วๆนะ สถานะไม่ชัดเจน อืม เร็วๆนี้คือน่ารู้สึกว่าคุณน่าจะมีการวางแผนพูดคุยอะไรกับใครคนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการนัดหมายมาเจอกันเร็วๆนี้ด้วย แล้วก็คนนี้ดูเขาเป็นคนที่อารมณ์เย็น แล้วก็จิตใจดีนะ ธรรมะธรรมโมด้วย เป็นคนที่ขยันทำงานเก่ง เก็บเงินเก่งด้วยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นคนที่ไกลกันอยู่ อยู่ห่างไกลกัน แล้วก็มีการนัดหมายมาเจอกันเร็วๆนี้นะคะ อืม เดินทางมาเจอกันเร็วๆนี้ เดี๋ยวนะ แต่การมาเจอกันครั้งนี้ มันจะมีสถานการณ์บางอย่างทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจมากๆที่ต้องพูดคุยอะไรกันบางอย่าง ไปกันต่อได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ก็ยังไปกันได้อยู่อะ ยังไปกันได้ แต่คุณดูอึดอัดใจนะ รอบเนี้ย การที่จะมาเจอกับเขาเนี่ย ทำไมคุณรู้สึกอึดอัดใจอะ นี่น่างงมากเลยนะ จะมาเจอกันแต่คุณรู้สึกอึดอัดใจ คนนี้เขาก็โอเคดีนะ การที่คุณอึดอัดใจอาจจะเป็นเพราะว่าเขานำปัญหาอะไรบางอย่างให้คุณอึดอัดใจหรือเปล่า ก็ได้เช่นกันนะคะ ยังไปกันได้อยู่ ยังคุยกันได้อยู่นะคะ คบหากันได้กับคนคนนี้นะคะ ดู ดูน่าจะมีปัญหาให้อึดอัดใจแหละนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องของความรักหรอก เช่น เป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานก็ได้นะคะ อืม มาดูคนที่ เป็นคู่สามีภรรยากันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ คู่สามีภรรยา อืม ดูคุณไม่มีความสุขอะ ดูน่าเหงา ดูน่าเศร้า ดูเศร้าสร้อย ดูอึมครึม ดูเครียดๆยังไงไม่รู้อะ คุณนะมีน มีน มีเรื่องบางอย่างทำให้มีนไม่ค่อยประทับใจอะ แล้วก็ภาพที่น่าเห็นอีกอันหนึ่งก็คือ มีนบางท่านนะคะ เหมือนคุณกำลังโดน โดนเล่นงานจากสิ่ง สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณเขาเรียกว่านะ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อืม มีพลังงานบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ที่ตัวของคุณ ที่พยายามทำร้ายคุณอยู่นะคะ ถ้าจะให้พูดไปเยอะๆก็คือเหมือนคนกำลังโดนของหรือว่าอาจจะแบบเหมือนคนดวงตกอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ดวงจริงของคุณไม่ได้ดวงตกนะ แค่คุณกำลังเจอพลังงานอะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง ต้องสู้กับมันน่ะ อืม เท่านั้นเอง นีน่ามองว่าคู่ชีวิตของคุณตอนนี้คุณน่ะดูไม่ค่อยมีความสุข แต่เขามีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่กับคุณ แต่คุณดูไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีความสุข สิ่งนั้นมันคือ อืม ถ้าแนวโน้มในเรื่องของความรัก สิ่งนั้นน่ะนีน่ามองว่า อืม เหมือนคุณไปรับรู้อะไรบางอย่างในตัวของเขาอะ เช่น ไปรับรู้ว่า เอ่อ แฟนเราเนี่ย เขาไปพูดกับใครสักคนหนึ่งเอาไว้เรื่องของเงินและก็งาน โดยที่ไม่ปรึกษาคุณเลย ไม่ปรึกษาคุณเลยเรื่องเงิน อ่า เขาอาจจะแบบไปพูดกับใครสักคนหนึ่งในเชิงแบบว่าช่วย เอาเงินไปช่วย อ่า เป็นเงิน เป็นเงินจำนวนเยอะ แต่เผอิญว่าแฟนคุณเขากลับไม่ปรึกษาอะไรคุณก่อน ก่อนที่จะเอาเงินก้อนเนี้ยไปช่วยคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็มารับรู้ทีหลัง คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ มันน่าจะเป็นปัญหาประมาณนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่เขาก็ เขาก็โอเคของเขานะ เขาดูมีความสุขนะ ดูเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับคุณเลย แต่คุณอะเดือดร้อนแล้วอะ เพราะว่าบางทีเงินก้อนนี้ที่แฟนคุณเอาไปช่วยคนอื่นเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเงินที่คุณมีส่วน มีส่วนที่ควรจะต้องเก็บอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจด้วยนั่นเองนะคะ แต่คุณกับเขายังมีทางออกอยู่นะคะอ่ะโอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ นีน่าก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่แล้วกันนะคะ เอ่อ รักษาศีลห้าให้ครบนะคะ เพราะว่าศีลห้าเนี่ยจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้นะคะ โอเค เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอทุกคนให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ